สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มาคุ้ยขยะนะครับ เพื่อเอากล่องนม dutchmill ไป สแกน คิว อาร์ Code เสี่ยงโชคนะครับ วันนี้ผมรับบทเป็นคนคุ้ยขยะหนึ่งวันนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ ดูนะ เราได้ประมาณเยอะอยู่นะ นี่นะครับท่านผู้ชมก็เอามาทีนี้ก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ จะมารอดูกันนะ ว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่กล่อง นี่ครับผู้ชม ผ่านไปชั่วโมงกว่าๆเพิ่งเสร็จไปถุงเดียวนะ ตอนนี้เราก็ได้แปดสิบกล่องแล้ว ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนนะครับ มาต่อกันนะครับทุกคนที่ผมทำคลิป dutchmill ไป ตอนนั้นก็สองร้อยยี่สิบกล่องนะ แล้วก็ประกาศผลมาแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปให้ดูนะ มันก็ไม่ไม่ได้นะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่ด้วยการสแกนน้ำสิงนะครับ เดี๋ยวแล้วเจอกันใหม่ครับ